เดี๋ยวรอ ครับใครที่เข้านะครับเดี๋ยวผมหา ไม่มีฮะ ไม่มีไฟแช็กเลย สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนมีคนเข้ามาอย่างเนี่ย <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับที่จุดธูปขอโชคจากแม่จุฬามณีผมขออนุญาตนะฮะใส่กางเกงขาสั้นเนาะแต่ก็เสื้อเป็นเสื้อที่ ไปกีฬาครับไปเชียร์กีฬาแต่ไม่ได้ออกแดดหรอกไปถ่ายภาพด้วย เดี๋ยว เอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับ มาที่นี่นะครับใครที่ เคยติดตามผมอยู่ก็จะเห็นว่าผมไม่ได้มาที่นี่นี่ตั้งแต่ออกพรรษา คือเรื่องของสุขภาพแล้ว เรื่องของต้องเดินทางไปทำข่าวที่นู่นที่นี่ด้วย ช่วงนี้นะครับ ร่างกายสุขภาพก็ดีขึ้นแล้ว จะมีโอกาสมาเรื่อยๆนะครับจะมีโอกาสมาเรื่อยๆวันนี้ถือว่าวันดีนะครับ เอาเดี๋ยวสิขอจุดธูปขอโชค จากแม่จุฬามณีนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันก่อนนะ แม่จ๋าลูกมาแล้วเด้อแม่บ่ได้ห่างหายบ่ได้มานานเลยทีเดียวเป็น เรื่องของสุขภาพพรรณนามัยนะครับแล้วก็เจ็บป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้5-6 มื้อนะครับ วันนี้ร่างกายดีไปเช็คกีฬานะครับชุมชนเลยแวะมาทักทาย เจ้าแม่เจ้าพ่อแล้วก็ เจ้าแม่ ศรีปทุม จุฬามณีเช่นเดียวกันนะครับเอาเมื่อนี้ครับ ว่าจังไดผมมีธูปเสี่ยงทายอยู่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อเอางี้ สำหรับท่านผู้ชมนะครับสำหรับญาติธรรมที่ดูอยู่นะที่ใครที่ดูไลฟ์สดมีธูปเสี่ยงทายวางไว้อยู่อยากจะให้ ผมจะจับ เลขก่อนจะจับเลขก่อนแล้วจะจุดธูปเสี่ยงทายขอโชค อันนี้ก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับเป็นคนเลือกนะครับคนเลือกธูปเสี่ยงทายที่วางไว้อยู่ตรงหน้าตรงนี้เนี่ยตรงนี้ครับ นี่ ที่วางไว้อยู่ตรงนี้นี่วางไว้อยู่นะมีอยู่ประมาณ2 5มีอยู่5อันทีนี้เดี๋ยวผมขอจับโชคก่อนลุ้นโชคไปให้ท่านผู้ชม ลุ้นโชคไปให้ท่านผู้ชม3อันครับว่าจะได้เลขตัวไหนเนาะว่าจะได้เลขตัวไหน ปึ๊บ จากนี้ครับ อ้าวไม่มีเลย มีอยู่ครับเดี๋ยวมีอยู่ ไล่ตั้งแต่สีม่วงสีฟ้าและสีเขียวนะครับอันนี้ผมจับเรียงลำดับก่อนนะครับสีม่วงครับสีม่วงจะเป็นเลข6ครับ สีฟ้าจะเป็นเลข7ครับ เอา6 7 8คือจัง เลขไล่เลี่ยงกันจังสีน้อเนี่ย เอาละ นี่ครับ6 7 <laughs> เลขเรียงเลย นี่เลขเรียงยังสี่ครับ เลขที่ผมจับเมื่อสักครู่นี้ได้678ครับ678ได้ครับเลขที่ผมจับเรียงกันแบบนี้ ได้678ทีนี้ แคปเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ คุณแม่ เดี๋ยวเอาไว้กันปุ๊บนะครับ ที่นี่ สาธุสาธุนะครับ ข้าพเจ้านายสมศักดิ์ตระกูลสุขพร้อมกับญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้แล้วก็ดูย้อนหลัง ขอความ ผาสุก จงบังเกิดมีแด่ญาติธรรม ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ ธูปต่อไปนี้นะแม่จ๋า ธูปต่อไปนี้นะแม่จ๋าลูกหลานมเนียมานะครับมีโอกาสได้เดินทาง มาขอ โชคจากแม่จุฬามณีแม่จุฬามณีคนสวยนะครับใจดีมีศีลธรรม วันนี้ลูกหลานมา เสี่ยงทายโดยการจุดธูปขอโชคขอให้เลขที่ปรากฏนี้จงเป็นเลขมงคล จงเป็นเลขนำโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน นะแม่นะสาธุสาธุด้วยแม่เด้อ เพื่อให้ท่าน รับรู้รับทราบเพื่อให้แม่จุฬามณีรับรู้รับทราบในการมาของเราด้วยนะครับเพราะเราไม่ได้มาเนี่ยตั้งแต่ออกพรรษาเลยนะครับ ติดภารกิจแล้วก็ผมก็ป่วยด้วยนะครับไม่ค่อยมาไม่ค่อยได้มีโอกาสมา เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆนะครับหลังจากนี้ต่อไปนะครับจะมาเรื่อยๆอยู่นะครับ สาธุสาธุด้วยแม่เด้อมื้อนี้ขอลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอ คุณงามความดีจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะขอให้มีความสุขกายสบายใจ ลูกหลานไปลูกหลานที่กำลังรับชมอยู่ถ้ามีหนี้มีสินก็ดลบันดาลให้แม่จุฬามณีนะครับให้ลูกหลานได้หมดหนี้หมดสิน ลูกหลานอยากมีงานทำมีงานการงานก็ขอให้ลูกหลานได้ มีงานมีการทำแล้วก็ ลูกหลานใด ครับที่ทำมาค้าขายก็ ขอให้ลูกหลาน ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับสาธุสาธุเด้อ <coughs> จากนั้นนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาธูป ผมจุดธูป9ดอกนะครับ เดี๋ยวจะ ต่อไปจะจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ เดี๋ยวจะจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ รอสักครู่รอแป๊บหนึ่งนะครับธูปเสี่ยงทายเมื่อสักครู่นี้เราเอาตัวที่สองนะครับเราเอาตัวที่สอง ก็จะจุดธูปเสี่ยงทายเป็นตัวแทนให้ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมอยู่เป็นคนที่เลือกมาแล้ว ธูปที่ถูกเลือกเนี่ยจะเป็นธูปที่สองนะครับทั้ง ส่วนใหญ่เห็น พ้องต้องกันว่าเอาธูปที่สองนะครับ นำไปเสี่ยงทายนะครับหวยฮานอยก็ดีหวยลาวก็ดีหวยรัฐบาลก็ดีนะครับ เอาละ เพื่อให้ เอาอย่างนี้นะครับเพื่อให้ เราได้เห็นได้ชัดยิ่งขึ้น เพื่อให้ เราได้เห็นชัดยิ่งขึ้นผมจะ จุดธูปอยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับ จุดธูปตรงนี้นะครับเอา สุนัขก็มาแล้วสาธุสาธุเด้อแม่เด้อแม่จุฬามณีครับ อันนี้หมาก็มาเยอะเลยทีนี้ด้านหลังผม โอ้โห เอาละ เราจุดธูปแบบนี้นะครับ ให้เห็นแม่จุฬามณีด้วยเดี๋ยวเอา แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง น่าจะขึ้นไปสูงๆอีกเนาะเดี๋ยวผมหาอะไรลองก่อน หาอะไรลองแป๊บหนึ่งนะครับ หาอะไรลองแป๊บหนึ่ง เอาละ โอเคครับ เดี๋ยว โอ้หมามันก็มา หมาอยู่ข้างหลังเนี่ยครับมันมาเพื่อผมเนี่ย โอ้ เอาละ โอเคนะครับ จะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่ชัดเดี๋ยวให้ชัดก่อน โอเคนะครับชัดแล้ว โอเค ขอบารมีจาก แม่จุฬามณีนะครับวันนี้ลูกหลานมาขอโชคจาก แม่จุฬามณีนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่เราได้ไลฟ์สดนะครับ ก็ขอให้มีโชคนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมสาธุสาธุด้วยนะครับแล้วก็ขอพรจากแม่จุฬามณี เราไม่มีโอกาสได้มาตั้งแต่ ช่วงออกพรรษานะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ย ป่วยมาโดยตลอดในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ได้เดินทางไปเดินทาง นะครับ ไป ทำข่าวด้วยแล้วก็เรื่องของสุขภาพพลานามัย ที่ผมเจ็บป่วยอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้เกือบอาทิตย์แล้วล่ะนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ยังไม่ได้จุดเลยค่ะขึ้น15ขึ้น15ใช่ไหม ยังไม่ได้จุดเลยขึ้น15แล้ว โอเคครับ อย่าลืมสาธุนะครับสาธุเข้ามาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุสาธุนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชควันนี้ นะครับ ใครที่แชร์คลิปนี้ ก็ขอให้มี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไป จนถึงปีหน้าก็แล้วกันนะครับ พระก็ท่านก็เริ่มจะสวดมนต์แล้วนะครับ อ้าวเป็น9เลข9ครับมาครั้งแรกวันนี้ตั้งแต่ออกพรรษามาเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้มาจุดธูปขอโชคเลข9ถือเป็นเลขตัวแรกเป็นเลขมงคลเป็นเลขนำโชค ก้าวหน้าขอให้เลข9ที่เป็นตัวแรกนั้นนะครับ เป็น สิ่งที่ดีๆเข้ามา ชีวิตก้าวหน้า นะครับให้มีชีวิตก้าวหน้าหน้าที่การงานก้าวหน้า นะครับ ขอให้เป็นเลข9มงคลดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นเลข9 9มงคลนะครับ9ตัวแรกนะครับเดี๋ยวดูตัวที่2ต่อไปว่าจะมีตัวอะไรนะครับวันนี้นะครับ ญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคน หลายคนก็กินคิดฮอดแม่จุฬามณีนะครับว่าเพิ่นจะขอบอนะครับเนื่องจากผมเองเนี่ยบอกตั้งแต่ต้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับที่นี่คือแม่จุฬามณีที่วัดศรีสว่างโคกสะอาดตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์91ใช่ไหมครับสาธุตัวนี้ไม่ใช่91นะครับจะเป็น966นี่ก็ถือว่าเป็นเลขสวยเหมือนกันนะ6กับ9ตัวเดียวกันนะ เป็นตัวเดียวกันรอลุ้นตัวที่2รอลุ้นตัวที่ 3 ต่อไปนะครับเมื่อสักครู่นี้หลุดนะครับต้องขออภัย ทุกท่านทุกคนด้วย FC ทุกท่านทุกคนด้วยที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวมาดูเลขต่อไปนะครับตัวแรกก็คือเลข9นะครับตัวที่2คือเลข6นะครับตัวที่3จะเป็นตัวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวดูกันนะครับ วันนี้จะไปแบบยาวๆหน่อยเดี๋ยวไปขอจากพ่อปู่แม่ย่าเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะไปขอจากพ่อปู่แม่ย่า เอาต่อจากตรงนี้เลยเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราไปขอจากพ่อปู่แม่ย่าด้วยนะครับ แน่ อันเสียงเนี่ยเสียงสุนัขเสียงหมานะอยู่ข้างๆเนี่ย มันมานะครับมันมา สาธุ มันหวงอะไรมันหวงผมอ่ะ เอ้ยไอ้แดง แล้วก็ไอ้ขาวมันก็จะมาไอ้ขาวกับไอ้แดงเนี่ยที่มันมาเนี่ยมันจะหวงกันไอ้แดงเนี่ยมันหวงครับมันหวงนั่งอยู่ข้างๆผมนี่แหละ อ่ะตัวที่2คือยืนยันและเป็นเลข6ครับเดี๋ยวจะไปดูตัวที่3กันว่าจะได้ตัวไหนกันเดี๋ยว เราเดินมาพระก็ทำวัดถือว่าเป็นโอกาสที่ดีกันแล้วกันนะครับเราได้เข้าวัดวันนี้น่าจะเป็นเลข5นะครับ5 6 9ครับ5 6 9ใครที่ดูอยู่นะครับพิมพ์มาหน่อยเห็นเหมือนผมไหม5 6 9 9 6 5นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ที่เอ้าทำไมมันถูกซ่อนไว้ พิมพ์มาใหม่นะพิมพ์มาใหม่5 6 9ครับ ชัดเจน ตัวเลขตัวนี้แหละเลขตัวนี้แหละ5 6 9ครับผมเดี๋ยวรอ ขยับไปอีกนิดนึง เอาสวยๆเห็นชัดเจนสวยๆเห็นชัดเจนเลย สวยๆแบบชัดเจนเลยนะใคร นำตัวนี้ไปซื้อฮานอยขอให้มีโชคนำไปซื้อหวยลาวขอให้มีโชคครับ คุณ อะไรเนี่ย สาธุเด้อจ้าเขานะอ่ะครับผมขอบคุณครับ965จ้าเอาชอบ965ใช่ไหมพี่จอยคุณจอยบอก965นะเอาใครจะซื้อขึ้นแบบ569ก็ได้965ก็ได้ นำไปเสี่ยงหวยฮานอยก็ดีก็โอเคนะหรือจะ ไป เล่นหวยลาวหวยลาววันนี้ไม่มีนะพรุ่งนี้ นะวันจันทร์น่าจะมีเอาตัวนี้ไปเลย นะเอาตัวนี้ไปเลย นะครับส่วนหวยรัฐบาล569 965ก็ได้โอเคชัดเจนหรือยังแคปไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะไป เอาที่พ่อปู่แม่ย่าทีนี้นี่ผมขยับมาให้เห็นชัดเจน ตามนี้ ชัดเจนนะ5นะหรือใครเห็นตัวไหนบ้าง เห็นตัวอื่นหรือเปล่าครับ โอเคเนาะ โอเคสาธุสาธุครับขอบคุณ แล้วก็แม่จุฬามณีที่วัดศรีสว่างโคกสะอาดตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับ